สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งผักของจอยมื้อนี้เซตอันที่ป่นบักเขือซุปบักเขือใส่ปลาจ้ะกำลังต้มอยู่พ่อแม่พี่น้องนึ่งข้าวเหนียวนะจ้าบักแข้ง บักเขือ อันนี้ผักกวางตุ้งนะจ้าเด้อ ผักกวางตุ้งกับ ผักกาดขาว พูนนะ ไปได้อันสะเดามาจ้าพ่อแม่พี่น้องพุ่น สิเฮ็ดอัน ไอ้ปิ้งตับไก่กึนไก่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะแม่นคักหลายสิเอาข้าวตบเอาเอาข้าวตบเพิ่นว่า <laughs> สิเอาข้าวเตาอบจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังเปิดเตาอบอยู่จ้ะ เปิดเตาอบแล้วก็ท่าอันนั้นก็เอาอันปรุงเครื่องปรุงอันนั้นมันแล้วก็เอามาราดราดใส่เนาะจ้ะเนาะให้มันออกรสอันหวานๆเค็มๆมันๆในจักหน่อยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะใส่เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะนี่เพิ่งเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพุ่นน่ะโป้ยตับไก่กึนไก่หัวใจไก่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แม่ยังมีอยู่จ้ะพี่ บ้านถ้าแม่ลูกอ่อนมาใส่เพิ่นนั่นให้หล่อนแวะมาเอาว่าซั่นจักเพิ่นสิได้มาบ่บุ พุ่นน่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยทั้งสิทอดปลาสลิดนำเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พี่ ได้ปลาสลิดมาจ้ะสิแบ่งทอดออก สิแบ่งทอดปลาสลิดจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาดูกันเลยจ้าจะสิพาซุปบะเขือ สวัสดีเป็นอย่างเป็นทางการจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิทอดปลาสลิดพะนั้นยังแข็งปังอยู่เบิ่ง โอ้ย คือสิได้กินแต่ซุปบะเขือแล้วใส่ปลาแล้วติเบิ่งเนี่ย แต่ก็นึกว่าน้ำแข็งมันละลายแล้วบ่ได้กินหรอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อจังสิทอดเอาซะ จะแม่นเจ้าเนาะ ปล่อยเพิ่นไว้จังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ปล่อยน้ำแข็งเพิ่นละลายก่อนจ้ะมามามาสิพามาตำเนาะจ้ะเนาะ อ้าวเมื่อกี้ก็ลืมเปิดกล้องพ่อแม่พี่น้อง ก็แต่บอกแวะๆอันใส่บักพริกกับกระเทียมไปละจ้ะพริกสด พริกเขียวนะจ๊ะเนาะใส่ไปอัน สิบห้าเม็ดก่อน จังสิใส่พริกป่นลงไปอีกเนาะจ้ะนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อความเป็นสีสันสวยสดใสชวนน่ากินแบบนี้ โอ้ยเสียดายปลาสลิดจ้ะเนาะ คือจะบ่ได้แหกแล้วเนาะ พุ่นน่ะจ้ะ ไปซื้อปลานี่มาตันตำใส่มันจังอัน มันจังอันนั้นมันจังอันเนื้อมันจังนุ่มไหมจ้ะ น้องไอ้มักกินแบบนี้ปลาอันนี้ล่ะ เอาปลาอื่นใส่ก็ใส่ก็ว่าบ่แซ่บ ก็เลยได้ซื้อปลาอันนี้มาใส่เอา อาทิตย์ข่อยก็กินเขาแหละ มันกินเป็ดกินนั่นหมูอบกันนั่นล่ะจ้ะโอ้ย นอนเบิ่งโทรทัศน์แล้วไต่ผ้าห่มกินไอติมแล้ว มีแต่จอยนี่ล่ะพูดน่ะ คักบ่บัดนี้ เนื้อปลานี่มันยังคือสุดยอดตำแป๊บเดียวก็แตกพ่อแม่พี่น้องจ้าต้มเปื่อยคักหลาย ใส่มะเขือลงไปเลยบัดนี้ ตำง่ายๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เจอมื้อได้ขี้ตะแลแตกแตน เอาไปแม่ลูกอ่อนกินน้ำ เบิ่งกัน ว่าสิว่างบ่ โอ้สะอ่อนเนื้อปลานี่ขนาดเอายากระเด็นไหมล่ะ สุดยอดขนาดจ้ะอุ้ยกระเด็นกระดอน พริกป่นใส่ลงไปอีกกัน ปูนแล้วใส่หลายๆ ต้นหอมจอย เขียนสีฟ้าจอยเสียไปใส่ หั่นต้นหอมจากบาทกันพ่อแม่พี่น้องจะลืมหั่นต้นหอม นี่ใส่ ต้นหอมรากผักชี อีกอันนึงก็อยู่ข้างล่างพุ่น <laughs> มันอยู่หลายหม่องหลายที่โพดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าหั่นแหลกหลายมันสิบ่ได้ยำอัน หอมแดงจ้ะนะ <laughs> พอดีแหละ เดี๋ยวจอยเอาอันกึนไก่เข้าอบ พอดีข้าวเหนียวจอยสุกพอดี จะก็ใส่ชูรสไปแล้วล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ตอนจอยยืนรอแวะๆอยู่หั่นล่ะจอยบ่ได้อั่น เปิดกล้อง โอ้ยลงไปเถอะ จวดอีหลีจ้ะ ใส่น้ำลงไปจักหน่อยนั่นน่ะต้มปลาร้าของเฮาพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อืม ปลาจอยก็ต้มใส่เกลือใส่ชูรสไปอีกแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวมาใส่ชูรสหน่อยนึงชิมก่อนนะคะเด้อ โอ้โห แซ่บขนาด โอเคจ้ะพ่อแม่น้องโอ้ยรสชาติ สะใจดี นัวแซ่บมัน ต้นหอมเอาไว้หน่อยนึงว่าจะโรยหน้า สุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กระเด็นกระดอน มึงแน่พุ่นนะ โอเคจ้ะเดี๋ยวมาดูไก่กันเลย เป็นจังไดจ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ย แกงหน่อไม้ แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แกงหน่อไม้ที่น้องให้มาได้นี่จ้ะ อุ่นแหละ โอ้ ควัน คักบ่ อืม พุ่น ปิ้งไก่ตับไก่กึนไก่จ่อย สามสิบห้านาทีพอแล้วหิวข้าวแล้วจบข่าว พุ่นนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่น สุดยอดบ่พุ่น แต่แซ่บบ่จ้ะ มามาเสียวออกจากเตาไม่เบิ่งเด้อบัดทีนี้เด้อสิพากินข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้องหิวหลายจ้ะ เป็นจังใดจ้าสีสันกึนไก่ของเราตับไก่กึนไก่หัวใจไก่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อ้ายข้อยก็เบิ่งโทรทัศน์ดังๆใส่หูเริ่มตึงเฒ่ามาละ <laughs> โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นจ้ะมาเบิ่งกับข้าวกับน้ำของจอยประเทศนี้พุ่นที่ขาดบ่ได้มื้อนี้คือคิดฮอดข้าวเหนียวจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ยสุดยอดบ่กับข้าวจอยเบิ่งแหน่ เอาข้าวเตากับสีสันคือเก่าเนาะจ้ะเนาะอันนี้แกงหน่อไม้น้องพุ่นน่ะอันป่นบักเขือใส่ปลาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะผักเต็มพร้อมเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะมากินกันเลยเดี๋ยวไปเอิ้นลูกชายมาจักบาทกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลูกชายลูกชายหิวข้าว
อ่าสวัสดีครับ
กินข้าวจ้ะพ่อแม่พี่น้องมากินข้าว มากินข้าวกับผู้บ่าวสักหน่อยคือเก่า ผู้บ่าวเฒ่ากินแล้ว เอาล่ะ เอาเอาส่วนมาสุดน้ำใหม่กัน
ไอ้กินปลาแม่แม่กินคนเดียวเลย
ว่า
น้ำใหม่
อืม ป่นอันนั้นบักเขือ ใส่ปลาที่ลูกมากอันนี้ เอาเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำตุข่อย <laughs> ซุปบักเขือลูก นี่เผ็ดเธอนี่ของมักเธอ เฮ็ดนี่แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่เนี่ย อืม ขาดอัน
อันนี้บอกไปเลยแม่ตับมันเป็นของไง
เอาก็กลืนนั่นเด็กก็หัวใจเนี่ยลูกโอ้ย แม่พี่น้อง แลกอัน แซ่บตัว แกงเห็ด แกงหน่อไม้ใส่เห็ดของมัน มาดามเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
แบบ
น่ะเห็นบ่ เพิ่นมักกินอัน
ป่น
เอ่อป่นหรือแจ่วกับมะเขือ ป่นแบบนี้เพิ่นมัก
คันกินกับข้าวข้าวเหนียวอันใด
หืม กินหยังก็บ่คือแนวกินบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันมันหวานดีนะ
อืม อืม ให้ลูกตัก มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อกินข้าวกับ ดอยกับลูก ตักตัวหน่อย คือยังอยู่เครื่องโคก อุ้ยหวานซื้อออกไปในเองเนาะ
มื้ออื่น
อ๊อบอืม
นึกว่าสิไปหาปู่แม่
เอาก็ไปก่อนจ้าจะสอนอ่ะ
ไม่แซ่บ ป่น
ใส่ปลานี่มันแซ่บตัวลูก
มันมันดี
อืม ปลามันบ่อุ้ยตอนเห็ดนางรม โอ้ ข้าวเหนียวติดมือลาวพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แล้วไปกินนั่นทอดปลาสลิดซ้ำ มันแข็ง
มันแข็งกว่า แล้วแม่เป็นคนเฮ็ด
นึกว่ามันเศร้าแข็งแล้วเอาออกจากช่องฟรีซจ้ะ แข็งยังอยู่แข็งอยู่คือเก่าอยู่ มื้ออื่นมื้อจังสิทอดกิน แต่พ่อแม่พี่น้อง
มันแซ่บ
หืม
มันแซ่บอีหลี
อืม หัวใจแซ่บว่าซั่นแซ่บหัวใจ
อย่าเบิ่งนะครับคันบ่กินข้าว อย่าเบิ่ง
<laughs> เดี๋ยวมันสิหิวนำ
อือฮะ เอาข้าวมากินนำ
อืมแล้ว มึงแม่กับลูกกินข้าวน้ำลายเหี้ยละ
แต่มันมีข้าวปิดวิดีโอนี่ก่อนแล้วก็กลับมาใหม่
อืม อืม
ก็มากินนำ
ซื้อมาให้เบิ่งจะลูกอยาก ลูกก็ว่าแซ่บ พริกหน่วย จอยน่ะมักกลืนไก่มากมาก
นึกว่าบ่มัก
แซ่บปะติ อืม
พูดไม่มากกินเยอะๆเอากินเบิดแล้วว่าหมู
อืม
ตกลงไงเป็นคนกินคนเดียวมันเบิด
ก็พอเด้อ แต่ว่ากินน้ำหมู หมูอบ บ่คือแจ่วคือปลาแดกพ่อแม่พี่น้อง คุยตาสวดเลย
อิหยังนะ
กลืนมันดู โหสิ กลืนมันจะหยาบ
เป็นยาไปรีเลย
หนูว่าเอ้ยไตโอ๊ยบ่แม่น
หัวใจ
ตับ
ตับ แม่กินไปแล้วแม่ตับนี่
อยากอยู่ได้เหรอ <laughs> ไม่ได้กินว่าบ่บ่กินหรอก
อยู่ประเทศไทยก็ยังบ่แตะเลยแม่
อืมก็จะมันแซ่บเนาะ
โอ้แม่ถึงไงสิบ่มักไก่ก็กินอยู่ดีแม่แม่ก็ฮู้ดี
อืม
แม้แต่ไข่ก็ยังบ่มักไก่ก็กินอยู่ดี กินไปซะ
อืม ผัก
มันดีต่อร่างกายอะ แม่นบ่แม่
แม่น
บ่เหมือนกับเด็กน้อยคนอื่น คันบ่มักสิบ่กินเลย
กับบักพริกเนื้อเริ่มเผ็ดแล้วพ่อแม่พี่น้อง
นี่ยังเหลืออีกสี่อันนี่ของแม่ แม่ยังกินมาเบิด
มันจะสี่หน่วยมาสั่นลูกว่า กินนะแม่ลูก
มันบ่อยากเข้าห้องน้ำ ตัวนี้ ฤดูหนาวแม่มันต้องใส่ไขมันแม่ อย่าเอาไขมันออกแม่
บักแกง แบบขนาดจ้ะ
มันเป็นคมอย่างเดียวอะ
อืม คมนะลูก อยากกินยังแน่ๆมีแต่แนวแซ่บๆจ้ะ
ขั้นลิ้นเลย
ขั้นลิ้นวะ
ขั้นลิ้นเลยเนี่ย
ป้าจันอย่ามาเล่นนะ
Det kommer. No. Hvad? Ja, lige på sofaen.
โอ้แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องมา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 ตอดเข้ามา
Det skal vi i morgen.
แล้วกินเต็มหนาอยู่จ้ะ
Jo, godt lov dig. Mm.
พวกแม่ป้าผมไปเลยมัน
หาขี่รถรอบมึงเห็ด
ออกไปย่างนั่นเลยมื้อนี้
ย่างก่อน ย่างบ่พ่อ ขี่รถเลยออกไปเลย
หมายถึงพวกแม่ขี้ข้านมาย่าง
งั้น โอ้ยขี่รถไปทางหลวงพ่อตกปลามันไกลๆพุ่นน่ะ
คุณเฉย
อืม ถ้าขับรถไปกัน ครึ่งชั่วโมง บ่เกินนั้นสี่สิบ
ครึ่งชั่วโมงจังได
ไกล
พูดถึงใช้
พูดอันเล็กมองพูดมองไกลๆพูด
อ๋อ
ไปจอบเบิ่งเห็ดพ่อแม่พี่น้อง มันไม่หรอก ไม่จะต่อ
ไม่สิเห็น ไม่เห็นได้ไงที่นี่มาตกลงมา อันไม่เห็นนี่แม่ก็คุณตามันกับน้าแพทย์เด้ เห็นทุกครั้งเห็นทุกอย่าง แม่แต่ขี่รถก็ยังเห็น บ่เข้าใจพวกแม่สองคนนะ
แน่มันทางจนตาเอกแน่มาหาเอกจ้ะ อันนี้แกกินคือกระเจ้าบ่ได้ รุนแรงเหลือเกิน เอาไปลองบ่
โอ้แม่
โอ้ ออกดังออกตาออกปาก กินน้ำกระเจ้าบ่ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นกระเจ้ากินก็จังส่งไปแต่แซ่บไหม มันก็แซ่บอยู่ ส่งก็จังมันบ่น ออกหน้าออกตาออกปากมาจ้ะ
ผมคงกินจนชินแล้วแม่
มันสงสัย
ก็กินนี่มันก็ผักก็ จะกินได้ไงมันก็ไปเปิ่นเองนะ
อืมแม่นเนาะ
อืม
กินบ่ได้มันหึ่นขึ้นจังพ่อแม่พี่น้อง หอมน่ะแต่หนูหน่อยๆกินได้อยู่ มันยังได้กินน้ำอะไรเด้อ แซ่บคักหลายจ้ะ เดี๋ยวน้องจอยจะกินเพื่อได้จ้ะเด้อ
กินเพื่อ
ก็จะกินเพื่อหลายๆจ้ะ
ขั้นดินอีหลี
มาแข่ง
อือ ไอ้เป็นไปทั่วที่เป็นสิแพ้ทุกอย่างเลย
เอาไปเอิญว่าแพ้หรอกลูก เคยเอิญแบบว่า บ่เคยกินกินแล้วมันเหมือน นั่นอยู่ลิ้นแม่ลูก
บ่คุ้นเคย บ่คุ้นเคยนะแม่
อืม อืม ไม่ช่างว่า <laughs>
ไอ้ก็เพิ่งกินข้าวไปหาชั่วโมงมาเมื่อกี้ ตั้งแต่พวกแม่ออกไปไง ไปกินขนมแทน
เมื่อเช้านี้จอยอันตำบักหุ่ง หล่นกกอยู่ผู้เดียว กินจนเกลี้ยงจาน เหลือแต่ตอนบักนาว
แล้วหน้าแม่ก็แดงอีกเหมือนเดิมเนาะ
แสบใส่ควันออกหูว่าสันจ้ะ <laughs>
สองคนเนี่ยโทษอะไรเนาะ
จนป้าใจ
Ja, jo, prøv lige at se.
โอ้อิ่มอ่ะ อิ่มแล้วก็แซ่บ
แต่ก็เริ่มอิ่มแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อัน เวลาใจหิวเลยจะก็ยัดเขายัดเขา ต้องกินซ่าๆกินเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะเฮ็ดบ่ได้
นึกว่าแม่ยามหิวหลายๆแม่ก็กินบ่กินหลายบ่ได้
ยามมันบ่ค่อยหิวนั่นโอ้ยสู้ตายจ้ะ
แต่ยามหิวน่ะกินบ่ได้เด้ คนนี้ สุดยอดเลยแม่
ตับแซ่บขนาด
ตับมันหวานจั่งใด แต่แม่คนคือบอกว่าตับมันหวาน
ก็หวานเนี่ยก็ซิมึงที่ดอก
ก็บ่เข้าใจมันหวานได้จั่งใด
หวานเลยเนาะ
มันขม
ผมมันจะใส่ หมวก
ๆกินตับกับคนอื่นบ่เป็นแล้ว
แซ่บ มันนุ่ม เริ่มอืดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องอะ
เออ
กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง
เว้าไปก็กินไป เอออย่างเด้อ
ขอบคุณไปก่อน
เออแม่เอ้ย
ไว้เดี๋ยวว่าเอ็มมันขอบคุณไปก่อนซื่อๆ
ถ้าแม่เกินหนึ่งล้าน อีกสองปีหรือปีหนึ่งนี่แม่สิสุดยอดเลยเด้อแม่ คอมเมนต์ หลาย หลายกว่าเก่าอีกแท้แล้วแม่ต้องมาตอบคอมเมนต์คนอื่นอีก เบิดซุมื้อ ตอนนั้นแม่ไปเฮ็ด YouTube ไปแม่
แต่คอมเมนต์บ่หลายยังบ่มีปัญญาตอบอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ตอบบ่ทันมันวะ
บ่ได้ว่างตอบ
เออ
ธุรกิจหลายเหลือเกิน
ก็หลายอีหลีเนาะ ทุกคนรู้จักแม่เนาะ
หัวปักหัวปั๊มนะเวลาบ่พอจ้ะ ไม่กินภาษาเตืออะไร มันดอดอีกแล้ว
พ่อ
หัวใจนั่นมันก็มีลูก
พ่อแม่พ่อ
พ่อจ้ะ บอลบ่ได้กินได้บอล แม่บ่พาแม่บ่กินเครื่องใน
โอ้บอลบ่ได้กินซ้ำ
บ้านชานุ่นแม่ว่ากินทุกอย่างเลย กินข้าวกินยัง
คณะแพทย์คณะเฮ็ดแพทย์เห็นในคลิปนี้ แล้วก็แพทย์เทศให้บอลกินด้วยนี่
อ๋อ
คงสิแม่นน่ะแม่
สตี้ อยากกินอยากกินเอง ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องไปแล้วจ้ะ แซ่บหลาย ลาไปก่อนมันเศร้ากินได้สิเล่มอยู่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะ และเพื่อทุกคนจ้ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ไปปิดไปลูกไป แม่สิซื้อต่อ
ยังก็จะบ่ถ่ายต่ออย่างนั้นนะ
บ่พอลูก
ไอ้คนอื่นเห็นแม่ไปกินแม่กิน
ไปไปสิอยากนำ
เออ